กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามนะคะ ทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วง สายแล้วนะคะที่อาจารย์ได้ว่างจากภารกิจนะคะ ซึ่งช่วงเช้านี้ก็ได้สวดมนต์นะคะ ทำสมาธินะคะ ฝึกวิปัสสนากรรมฐานได้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะก็ <coughs> ได้เดินทางมาที่วัดแสงธรรมนะคะ อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะมาปรารภนะคะธุระบางอย่างกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์นะคะของท่านอาจารย์เองด้วยนะคะแล้วก็มาดูบริบทพื้นที่ต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้อาจารย์ก็ยัง อยู่ในพื้นที่นะคะที่มาลงสำรวจอยู่นั่นเองนะคะและทีนี้อยู่ในช่วงของการพักเบรกก่อนนะคะอาจารย์ก็เลยได้ ขอเข้ามานะคะในห้องเพื่อ ใช้เวลาในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ในการ เล่าถึงมรดกภูมิปัญญาที่กำลังเลือนหาย ซึ่งถือว่าเป็น ภารกิจนะคะที่ จำเป็นถือว่าเป็น ประเด็นความรู้นะคะที่สำคัญอาจจะพูดได้ว่าน่าจะเป็นประเด็นความรู้ที่สำคัญนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ เหตุใดจึงถือว่าเป็นประเด็นความรู้นะคะที่สำคัญ เพราะประเด็น ที่สำคัญเนี่ยนะคะได้บอกว่าแนวทางที่เราจะต้องพัฒนาต่อยอดนะคะในวงการศึกษา เพื่อที่จะหาประเด็นประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ใช้ในการ หา จุด สำคัญของเรื่องนี้ว่าจริงๆประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอะไร เหตุใดสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่กำลังเลือนหายนะคะแล้วเลือนหายไป ได้ด้วย สาเหตุอะไร แล้วเราจะพัฒนา นะคะเราจะพัฒนาเราจะต่อยอดหรือเราจะมีแนวทางใดบ้างนะคะที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้นะคะยังคงอยู่หรือยังเกิดความสำคัญหรือคนในพื้นที่อาจจะขาดความรู้ขาดความเข้าใจนะคะ ในการที่จะทำอะไรต่างๆให้เกิดความสำคัญหรือเกิดความเข้าใจเพื่อเป็นความตระหนักรู้ในชุมชนในท้องถิ่นเองอันนี้เราก็จะต้องหาความรู้กันต่อไปนะคะ <coughs> ดังนั้นหัวข้อในวันนี้ นะคะอาจารย์ก็จะตั้งประเด็น ในการเล่าเรื่องนะคะความเป็นมาความสำคัญ และสิ่งที่เรามองเห็นในพื้นที่กรณีศึกษานะคะเรื่องวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหาย กรณีเคสศึกษา สืบสานตำนานปราสาทยายเหงา บ้านพูนทรายนะคะตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเราได้ทำการศึกษาที่ปรากฏอยู่ใน abstract หรือบทคัดย่อนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของ การศึกษาเหล่านี้นะคะมีวัตถุประสงค์ที่เราต้องการอยากจะรู้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ เราจะศึกษาเนี่ยข้อมูลบริบทของปราสาทยายเหงา นะคะที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็เราต้องการที่จะศึกษา ประเพณีสืบสานตำนานปราสาทยายเหงา นะคะว่าเขามี ประเพณีสืบสานตำนานปราสาทยายเหงาเนี่ยอย่างไรนะคะและ ตัวสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะวิเคราะห์นะคะ แนวทางการอนุรักษ์สืบสานและต่อยอดนะคะการจัดงานประจำปีสืบสานปราสาทยายเหงา นะคะของตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะคะซึ่ง ในเคสนี้เราได้ใช้กลุ่มเป้าหมาย นะคะประมาณ 14 รูปคน นะคะเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพและมีการสำรวจพื้นที่มีการศึกษาบริบทโดยรวมของชุมชนโบราณพันปีแล้วก็มีการสัมภาษณ์แบบเชิงลึกและมีการประชุมกลุ่มย่อย ซึ่งการศึกษาของเราเนี่ยทำให้เราเห็นประเด็นหรือพบว่า <coughs> ความเป็นมาและความสำคัญของปราสาทยายเหงาเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานตั้งอยู่ที่บ้านพูนทรายตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งบ้านพูนทรายเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กวยนะคะหรือสวย นะคะแล้วก็มีการพูดด้วยภาษาเนี้ยนะคะ 100% ในชุมชน แล้วก็อยู่ที่นี่มานับร้อยปีแล้วนะคะ โบราณสถานหรือปราสาทยายเหงาเนี่ยถือเป็นแหล่ง นะ ศาสนสถานแห่งหนึ่งที่มีอายุเก่าแก่แล้วก็ถูกสร้างขึ้นในอารยธรรมขอมโบราณแบบเขมร ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบนครวัด นะคะในราวพุทธศตวรรษที่ 17 นะคะที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านกาลเวลานะคะผ่านกาลเวลามา ยาวนานเหลือเกินนับร้อยร้อยปี สถานที่แห่งนี้เองยังมีตำนานนะคะ มีเรื่องเล่า มีความเชื่อ มีพิธีกรรม ที่มีปรากฏอยู่ตั้งแต่อดีตนะคะของกลุ่มชนโบราณนี้นะคะ เป็นการเล่าเรื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นผลการศึกษาก็ทำให้เราได้เห็นถึงการประเพณีสืบสานตำนาน ปราสาทยายเหงานะคะในพื้นที่แถบนี้มักถูกจัดขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีนะคะมีการแสดงแสงสีเสียงที่ปรากฏเป็นความเป็นมา ความสำคัญ ตำนาน ผู้ก่อสร้างปราสาท มีตำนานรักอมตะนะคะ แล้วก็มีพิธีกรรมความเชื่อที่มีการผสมผสานนะคะ ประกอบอยู่ในการแสดงแสงสีเสียงประจำปีด้วย ถือว่าเป็นการแสดงที่ใช้ได้แล้วก็มีความสอดคล้องกัน ดังนั้นผลการศึกษาของเราเมื่อวิเคราะห์ไปเนี่ยนะคะในพื้นที่แถบนี้ที่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีการยืนนานมานับเวลาชั่วนาตาปีจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยนับหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่กำลังเลือนหายถ้าไม่มีการต่อยอดนะถ้าไม่มีการต่อยอดมันจะมีการเลือนหายอยู่แล้วนะคะมันย่อมมีความเสื่อมแล้วก็เลือนหายอยู่แล้ว ดังนั้นจากการศึกษาชิ้นนี้เรามีแนวทางในการอนุรักษ์สืบสานและต่อยอดนะคะที่มีการจัดงานประเพณีสืบสานตำนานปราสาทยายเหงา มีการพัฒนา อาจจะมีการเสนอในการพัฒนารูปแบบศิลปะท่ารำเพื่อใช้ในงานประจำปี ไม่ว่าจะเป็นท่ารำในการรำบวงสรวง รำบูชานะคะรำขวัญ รำต้อนรับ รำเปิดงาน มันมีหลายชุดการแสดงมากที่สามารถพัฒนาต่อยอดจากฐานคติและนิทานปรัมปราและโบราณสถานที่เป็นศาสนสถานนี้นั่นเองนะฮะและก็สามารถพัฒนาชุดการแสดงที่มีความเกี่ยวข้องกับตำนาน ความเชื่อ ความรักนะคะของตำนานที่เกิดจากตัวปราสาทยายเหงานี้ด้วย และแนวทางหนึ่งนะที่ควรจะต้องมีเลยคือควรมีการสร้างเรื่องนะเรื่องสั้น ตำนานเรื่องสั้น นิทานเรื่องสั้น หรืออาจจะเป็นวิดีโอในการแนะนำนะคะในการแนะนำโบราณสถาน โบราณวัตถุต่างๆนะคะแล้วจัดเป็นการโปรโมทนะคะเป็นกิจกรรมโปรโมทของชุมชน ไม่ว่าแต่ชุมชนเป็นผู้โปรโมทเองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้โปรโมทเอง แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยช่วยกันโปรโมทนะคะ แล้วก็ตลอดจนถึงอาจจะมียูทูบเบอร์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเข้าไปทำกิจกรรม ในพื้นที่นั้นๆนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ ช่วยกันโปรโมทให้เป็นที่รับรู้ในสื่อโลกออนไลน์ได้ในปัจจุบัน ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะช่วย ทำให้คนเนี่ยรู้จักในสถานที่ตรงนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบล และทางสื่ออื่นๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นและก็ความสำคัญอย่างมาก เพื่อให้ทราบและรับรู้ ทั้งนี้ยังพัฒนา ให้ คนในชุมชนนะคะ กลุ่มนักเรียนนักศึกษาในโรงเรียนในพื้นที่นะคะ ได้สามารถแสดงศักยภาพในการโชว์ศิลปะ หรือมีกิจกรรมในการเข้าร่วมในการแสดงของชุมชนในคราวประจำปีด้วย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่คนมีภาคีเครือข่ายและผู้คนมาจับมือร่วมกัน และสร้างนวัตกรรมที่ได้จากศาสนสถานแห่งนี้ นะคะ ดังนั้น keyword สำคัญของอาจารย์ในการที่มาศึกษาวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหาย กรณีศึกษาสืบสานตำนานปราสาทยายเหา บ้านคูนทราย ตำบลบ้านชม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มี keyword อยู่ประมาณ 4 ตัว นั่นก็คือวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหาย เราจะตีโจทย์นี้ ได้ด้วย ประเด็นอะไรนะคะ สิ่งที่กำลังจะเลือนหายนั้นคือชุมชน นะคะ ไม่ได้ทราบข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้รู้ว่าพื้นที่ของตนเองมีความสำคัญ และไม่ได้มีความตระหนักรู้ว่าพื้นที่ของตนเองนั้นมีแหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ มีตำนานนะคะ ต่างๆ แล้วก็องค์กรต่างๆนะคะ หน่วยงานต่างๆ นะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือกิจกรรมนั้นรู้ก็ทำเรื่องของตัวเองไปต่างส่วนต่างอะไร โดยไม่ได้จับมือกับคนในชุมชนในพื้นที่ ดังนั้นถ้าคนในพื้นที่เนี่ยหรือคนที่ มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ ไม่แสดงวิสัยทัศน์ และก็ไม่แสดง องค์ความรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไร มีการจัดกิจกรรมของชุมชน มีการประชุมในชุมชน แล้วก็มี ผู้นำที่เข้มแข็งที่มีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาชุมชน พัฒนาโบราณสถาน ช่วยกันดูแล มีความตระหนักรู้ความเป็นมาต่างๆเหล่านี้ ถ้าไม่สามารถที่จะสื่อสารได้หรือพูดได้ ชาวบ้านก็จะไม่มีองค์ความรู้ก็จะปล่อยปละละเลยไป สิ่งเหล่านี้ก็กำลังจะเลือนหาย แล้วก็กลายเป็นตำนานอย่างแน่นอน นะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเลือนหายก็คือตำนาน พื้นถิ่น ความเป็นมาพิธีกรรมบางอย่างที่เป็นของโบราณต่างๆเนี่ยที่เคยถูกจัดขึ้น ถ้าไม่ได้รับการสานต่อ ไม่ได้รับการพัฒนามาเป็นศิลปะ ไม่ได้รับการพัฒนามาเป็นการสืบสานการส่งเสริม พิธีกรรมโบราณที่เคยเกิดขึ้นตรงนี้ นะคะ คนกลุ่มเยาวชนทุกวันก็จะมองไม่เห็นมองไม่รู้ว่าอะไรบ้าง ก็จะเป็นแบบวัฒนธรรมแบบใหม่ที่เข้าไป นะคะ ไปจัดไปอะไรแบบนี้เป็นต้น ของโบราณก็จะเริ่มเหือดหายไปที่มันเป็นสิ่งดีๆนะคะ เป็นแต่เพียงเรื่องเล่านะคะ สิ่งเหล่านี้ก็กำลังจะเลือนหาย ไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทยายเหงา ประเพณีและตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ ดังนั้นในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีอารยธรรมของที่เป็นโบราณศาสนสถานโบราณวัตถุเนี่ยเกิดขึ้นมากมายก่ายกองเหลือเกิน แต่ทั้งนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มชุมชนจะมองเห็นความสำคัญและก็นักวิชาการหรือ นักปรัชญาหรือ นักวิชาการอิสระต่างๆที่มีความรู้ความเข้าใจเนี่ยจะมีการจัดประชุมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้แก่ชุมชน ความรู้แก่สังคม ความรู้แก่นักเรียน นะคะ ดังนั้นงบประมาณเนี่ยขององค์การบริหารส่วนตำบลบางทีก็ต้องมีการมาพัฒนาเพื่อให้มีการอบรม คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ให้สอดคล้องกับการช่วยกันรักษามรดกภูมิปัญญา แล้วก็ อนุรักษ์รักษา โบราณสถานในพื้นที่ของตนเองด้วยแนวทางอย่างไรช่วยกันคิดช่วยกันทำด้วยช่วยกันหาแนวทางให้เกิดความรู้เกิดคุณค่าเกิดแนวคิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีเวทีการให้ความรู้ มีกิจกรรมการอบรม มีการประเมิน มีการร่วมกิจกรรม มีการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมกัน จนทำให้ชุมชนและเยาวชนเนี่ยเขารู้สึกว่าพื้นที่ของเขาน่ะมีความโดดเด่น พื้นที่ของเขาน่ะมันมีความสำคัญ พื้นที่ของเขาน่ะมันมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาสืบทอดเอาไว้นะมันไม่ควรที่จะทำลาย ถ้าทำลายลงไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะคนก็จะรู้จักเราใน นามของปราสาทยายเหงาไหมนะเมื่อที่ตรงนี้มันไม่มีคนมาดูแลไม่มีคนมาทำความสะอาด คนจะเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำอย่างไรก็ได้จะมาทิ้งเศษขยะมูลฝอย หรือจะมาทำอะไรหรือจะมาจัดการแสดงที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาที่จะมีการมา เหมือนลักษณะทำให้โบราณสถานเกิดการแปดเปื้อนที่มันไม่ถูกต้องมันไม่สมควรเหมือนที่ตรงนี้เคยเป็นศาสนสถานมาก่อนอย่างเงี้ยชุมชนก็จะมีความหวงแหนอย่างไร ถ้าเขาเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปเสพยา มีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปทำเรื่องในการคึกคะนองในโบราณสถานเข้าไปทำอะไรกันก็ไม่รู้อย่างเงี้ยทำกิจกรรมที่ไม่ได้รับการอนุญาตชุมชนก็จะเป็นแนวขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะต้องห้ามปรามแล้วก็ไม ให้ไปจัดกิจกรรมในลักษณะเหล่านี้หรืออาจจะ มี ข้อตกลงร่วมกันที่ชุมชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ มีความสามารถที่จะรับรู้อะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่มันก็จะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้สิ่งที่มันกำลังจะเลือนหายหรือเป็นของโบราณสถานที่มีการสืบทอดมาจากยุคสู่ยุคเนี่ยสามารถถ่ายทอดไปสู่เด็กและเยาวชนเราได้นะคะต่างๆได้นะคะดังนั้น การอธิบายในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาที่กำลังเลือนหายนะคะจากดร.ยโสธราสิริภาประภากรก็ขอยุติจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ยโสธราสิริภาประภากรด้วยนะคะกราบขอบคุณกับสวัสดีค่ะ